ชัยโรจน์ มหาดำรงค์กุล นักถ่ายภาพมือรางวัลระดับโลก ช่างภาพอิสระผู้รักการถ่ายรูปเป็นชีวิตจิตใจมาตั้งแต่เด็ก ล่าสุดจัดนิทรรศการย้อนเวลาผ่านเลนส์ งานแสดงผลงานที่จะพาย้อนสู่ห้วงอดีตการเดินทางตลอดระยะเวลากว่า 70 ปี ผ่านภาพถ่ายสไตล์ Pictorial Art ที่บอกเล่าถึงเรื่องราวนับร้อยพัน สะท้อนแรงบันดาลใจจากการเดินทางถนนสายวัฒนธรรม และวิถีชีวิตผู้คนอันงดงาม ภายในงานเปิดตัวนิทรรศการนะคะ ก็ได้แม่งานใหญ่เป็นลูกสาวคนสวยค่ะ คุณเกรซ มหาดำรงกุล เนรมิตความฝันของคุณพ่อให้สมบูรณ์แบบ โดยมีเซเลบริตี้สายอาร์ตนะคะ มาร่วมยินดีแล้วก็ชื่นชมผลงานกันคับคั่งเลยทีเดียวค่ะ อาทิคุณอั๋นภูวนาถ คุณผลิน ฟลุกจิระ ด่านบวรเกียรติ บุรินทร์บุญวิสุทธิ์ ผู้พันเบิร์ด พันเอกวันชนะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ ทุกคนที่มา เราก็ให้กำลังใจ ให้พ่อ เราโดยเฉพาะ โมกา คุณบุญชัย ก็มาแสดง
ความยินดี
ด้วยความยินดีด้วย
ใช่
ชื่นใจไหมคะคุณพ่อ
ชื่นใจ
ชื่นใจมาก
ค่ะ
ค่ะซึ่งคุณพ่อด้วยวัยขนาดนี้ยังถ่ายรูปสวยเลยค่ะคุณเอส
ค่ะ คือจริงๆ รูปเนี่ยเป็นคอลเลกชันที่เก็บไว้นะคะ น่าเสียดายมาก ถ้าวันนี้ไม่ได้เอาออกมา จะไม่มีใครเห็นรูปสวยๆ เหล่านี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นรูปที่แบบว่าเกี่ยวกับวัฒนธรรม ซึ่งอยากให้มาชมกันมากเลยค่ะ เพราะว่าหลายๆ วัฒนธรรมเนี่ยไม่มีแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น memory เขาเรียกว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เราได้จับไว้ครั้งหนึ่งในชีวิตเท่านั้นเอง แต่ว่ายังมีรูปถ่ายอีกเยอะแยะค่ะ ที่บอกเล่าเรื่องราวอะไรอีกมากมายสำหรับช่างถ่ายภาพที่รักการถ่ายภาพ ส่วนใหญ่จะเป็นรูปที่ได้รับรางวัลทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ ชื่นชอบการถ่ายรูปใช่ไหมคะ
อ๋อ ชื่นชอบการถ่ายรูปมาก
support ก็จริงๆแล้วเราเป็นผู้ทำตามนโยบายค่ะ <laughs> คือเวลามีนโยบายอะไรออกมา อะไรที่ทำได้ก็จะทำให้หมด แต่อะไรที่ทำไม่ได้ก็ต้องบอกพ่อสุดแล้วนะทำให้สุดแล้วนะ ถ้าไม่ได้คือไม่ได้นะ ต้องเข้าใจจริงๆวันนี้เป็นเรื่องของพี่น้องแล้วก็หลานๆทุกคนเลยค่ะ เช่น การแปลภาษาอังกฤษทั้งหมดเนี่ยจะเป็นหลานชายแปลหมดเลย แล้วการออกแบบงานดีไซน์ก็จะเป็นหลานสาว แล้วก็ QR code ที่เป็นการอธิบายแต่ละภาพเนี่ยก็จะเป็นเสียงของพี่สาวเกต พี่เขยเกต สามีเกต หลานหลานทุกคนมาช่วยกันแปลภาษาอังกฤษภาษาไทย แล้วก็เป็นคนอ่านเป็น narrator ให้กับรูปทุกรูปค่ะ ก็ดีใจค่ะดีใจ เพราะว่าจริงๆ เราอยากจะทำให้คนเนี่ยมาดูให้เยอะที่สุด เพราะว่า อันเนี้ยเป็นรูปที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมแล้วเราอยากให้แบบคนได้มาเสพตรงนี้ คนที่รักการถ่ายภาพ แล้วก็เด็กๆที่อยากดูภาพที่ถ่ายด้วยภาพฟิล์มอะค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ